<laughs> ไหว้สองทีเลย ถ้าไหว้อีกทีเนี่ยไหว้พระแล้วนะครับ เก็บไว้ไหว้แพะทะลูกนะครับ วันนี้ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บอลวันนี้กับบีแหลมสิงห์นะครับ ทาง แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลมีบรรดาผู้สันทัดกรณีมากมายรวมอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศทั้งสามรายการ รวมไปถึงฟุตบอลในคืนนี้ที่มีหนึ่งเกมที่จะยกมาสำคัญนะครับ ก็คือฟุตบอลบุนเดสลีกาแต่ก่อนอื่นเนี่ยพูดถึงทีมที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วยต่างๆสามถ้วยอย่างกระชับฉับไว เริ่มต้นด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราคงทราบดีครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษนะครับได้ดวลกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีถ้าว่ากันตามเขาเรียกว่า ตามสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยซิตี้เป็นต่อแต่ในเรื่องของ ความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาอินเตอร์เหนือกว่านะครับขณะเดียวกันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็คือถ้วยที่สองถ้วยยาว ได้เซบีย่านะครับซึ่งไม่เคยแพ้ในถ้วยใบนี้เลยในในนัดชิงชนะเลิศใน final นะครับจะเจอกับโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ ที่คุมทีมเข้าไปชิงถ้วยยุโรปแล้วไม่แพ้ใครเหมือนกันมันจะต้องมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งคนใดคนหนึ่งครับที่เสียสถิติ เสียสถิติแน่ๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการครับก็คือ Conference League หรือว่า ยูฟ่า Conference นะครับก็แน่นอนครับทีมที่เข้ามาก็คือขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมเนี่ยเข้ารอบมาได้ลุ้นแชมป์แรก นับตั้งแต่ปี แปดสิบ นะครับยุค แปดสิบ เลยนะฮะตอนนั้นพวกเขาอยู่ดิวิชั่นสองแล้วก็เอาชนะ อาร์เซนอลได้ในนัดชิงฟุตบอล เอฟ เอ ครับส่วนบอลถ้วยเนี่ย ก็ ตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ปีครับไม่เคยได้มีโอกาสชิงชนะเลิศครั้งนี้เขามีโอกาสแล้วแต่คู่แข่งแข็งโป๊กเลยนั่นคือฟิออเรนติน่าที่พลิกนรกกลับมานะครับต่อเวลาแล้วเอาชนะ ผ่านทางบาเซิลมาได้โอ้โหนี่ก็มันเลยครับทั้งสามรายการแต่ในขณะเดียวกันฟุตบอลที่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่จะเตะกันบุนเดสลีกาในคืนวันนี้เนี่ยมันแน่นอนเพราะว่าไฟร์บวกจะเจอกับโวล์ฟบวกเชื่อว่าจะต้องมีใครสักคนที่บวก ใครสักคนที่ว่าเป็นลบแน่บุนเดสลีกานะครับเพราะว่าไฟร์บวกเองต้องการคะแนนเพื่อขึ้นไปทาบ อูนิโอนเบอร์ลินในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ในขณะเดียวกันครับโวล์ฟบวกเองก็ต้องการคะแนนทุกคะแนนเหมือนกันที่จะยึดพื้นที่อย่างน้อยไปฟุตบอลยุโรปให้ได้นะครับทีมของนิโก้โควัชครับเจอกับทีมของคริสเตียนสไตรค์ซึ่งว่ากันตามเชิงนะครับคู่นี้เนี่ยผัดกันบางทียืนหลังสามมั่งอะไรตอนนี้ผมมองว่าไฟร์บวกมี พลังที่ลดลง ในขณะเดียวกันเนี่ยโวล์ฟบวกเนี่ยตั้งแต่ตัวของม็อกซองลาครัวสเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไปทำให้กองหลัง กองหลังมันไม่ค่อยเสถียรนักนะครับกองหลังไม่ค่อยเสถียรนักนะกีฬาโวกีเล่นดีเป็นบางเกมนะฮะส่วนคนอื่นๆเนี่ยแม็กซิมิเลียนอาโนเองถ้าเล่นในระบบเขาเรียกว่า double pivot เนี่ยแกเล่นได้นะครับแต่พอเล่นคนเดียวแล้วข้างบนเนี่ยเป็น box to box ผมว่า แกมีปัญหานะครับแกมีปัญหาคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เล่นกับเมชานะฮะก็ทำได้ดีนะฮะแต่ว่าทำไปทำมาชักจะไม่ค่อย work เท่าไหร่คู่นี้ให้จับตามองผมวัดใจไฟร์บวร์กว่าจะไม่แพ้ก่อนนะครับ คิดว่าไฟร์บวร์กจะไม่แพ้ แต่ว่าคู่นี้เราว่ากันตามตรงรักพี่เสียดายน้องนะครับแต่ถ้าจะต้องเลือกผู้ชนะสักทีมหนึ่งก็ต้องเลือกไฟร์บวร์กครับในวันนี้เชื่อครูพละอย่างคริสเตียนสไตน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะจ๊ะแล้วก็เข้ามาเม้นข้อความได้ครับและตามติดกูรูหลายท่านเลยนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม